คนนี้ใครคนนี้ใคร
ฮัลโหล ตอนนี้ เราอยู่ไหนกันฮะ
ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่ซาฟารีเวิลด์ไม่ใช่ ที่ไหนนะ
สัตว์เขาเขียว
สวนเสือศรีราชา
นี่เรามาด้วยกันปะเนี่ย เราอยู่กับ เด็กตุ้ยของเราเอง
ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เย
อ่าส่วนห้องน้ำก็อยู่ด้าน
พี่แม่เดี๋ยวไปจ่ายเอง
้
หน้านะ
ลงได้ไหมก่อน
รถเข็นที่ฝากที่ที่ไหน
โอ้ เรามาเช่ารถก่อน โดยคุณแม่เป็นคนจัดการให้เรา
แผนก บัตรประชาชน ไม่เป็นไร อันนี้จัดการเดี๋ยวเป็นคนจ่ายเอง
นี่มันอะไร
ถือว่าพาลูกมาเที่ยวแล้วกันนะ
สองชั่วโมงห้าร้อย
ไม่เป็นไร
เธอบอกเขาว่าเราฝากรถเข็นได้ตรงนี้ใช่ไหม
เจ็ดร้อย
ฝากรถเข็นที่นี่นะคะ ได้ค่ะ ไว้ในร่มได้เลยแต่จริงๆมันต้องมันต้องได้ใช้ไหมอะ
ตั้งในร่มได้เลย
ครับ
อืม
หลานไม่ได้พูด
เมื่อกี้นี่อะไรนะป้าติ้งใช่ไหมคะ
อะไรเหรอลูก
ป้าติ้ง เมื่อกี้เมื่อกี้เมก้าพวกป้าติ้ง
วาย น่ารักก็ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเมก้า
เมก้าครับอยู่ไหนนะ
เมก้าเราอยู่ที่ไหนครับ
เขาเขียว
สวนสัตว์เปิดเขาเขีย
เขาเขียว
ว วันนี้จะพาเมก้ามาหาเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะ
มาดูข้างในกันเนาะ
อ่ะขอมือหน่อยครับ
ตามมือหน่อย
ขอมือหน่อยครับ
ตามมือหน่อยครับ
อ้า
แค่เบรกอะ
นี่คือ driver ของเราวันนี้นะฮะ
อ่า
ราคาตัว
The Driver
พี่แจ๊บอกนอกจากกูต้องมาแล้ว
มีแค่เบรกกับคันเร่ง
กูยังต้องขับรถอีก
พี่ติ้งนั่งเดี๋ยวเรานั่งหลังให้
พี่ติ้งพี่ติ้งนั่งกับ
ทำงาน
นั่ง
นั่งกับพี่นัท
ตรงกลางเกียร์ว่างทุกครั้งที่ปิดกุญแจให้อยู่เกียร์ว่างนะคะ
เมก้าพร้อมไหมครับ
เปิดมาระบบเราไม่ทำงาน
เอาไหมครับ
เมก้าชูสองนิ้ว
นะ
ช่องเกียร์ช่องกลาง
มาก
สองนิ้วโอ้ห้านิ้วเลย
ต้องกลาง
แสดงว่ามั่นใจมาก
พี่ติ้งนั่งไหนนั่งนี่หรือนั่งนี่
เดี๋ยวนั่งกับนัดก็ได้ เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป
อ่าได้พี่กรณ์นั่งหลัง
อัตโนมัติขณะที่รถจอดสนิทนะคะ
ครับ
อ่าไปเลี้ยวซ้ายขวาแต่ รถมีปัญหาตรงเบอร์หน้ารถนะคะอันนี้สแกนแผนที่สวนสัตว์ได้นะคะ
ได้
ไปชนะค่ะ
ก็ สแกนไป
เอาเขาไม่อนุญาตให้เมก้าขับ
พี่แกต้องต้องชอบขับแน่ อ่าดีจังเลย
พร้อมยังคะทุกคน
มีที่นั่งส่วนตัวแล้ว
หน้าไป
อ่ะครับ
The Driver
เฮ้ยถ้าเราไปกันเองเรา
เงยหน้า
เอ้ยเอ้ย
ไม่ใส่หน้ากาก
ไม่คิดไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้นะนึกว่าจะมีคนขับให้
เออ แล้วก็แบบเออเดี๋ยว
อันนี้ก็ส่วนตัวดีนะ
ก็นี่ไงก็ที่เขาให้เราให้แบบใช้ใบขับขี่
เออ
แต่เธอสแกนไอ้แผนที่สวนสัตว์ข้างหน้า
ไง
fitting อ่ะ
เดี๋ยวเราสแกน
จะได้รู้ว่าไปไหนอ่ะ
อ๋อ เรื่องแล้วอึดอัดเลย
ใช้มือถือเราก็ได้จะได้ไม่ไม่เปลือง
ขอถอดหน้ากากแล้วนะ เราอึดอัด
อืม
แม่ถอดหน้ากากแล้วนะ มองไหมนี่แม่ของหนูไม่กล้าไม่กล้ามองบนดิ
ใช่เปล่า
อ่ะไม่กล้า อ่ะเนี่ย
ชอบมองบน
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าลองดูป้ากุ๋ยแล้วมองบนดิ
เอาแต่มันก็วนๆนะ
มองบนป้ากุ๋ยดิ
อืม
ถ้า อ่ะไม่กล้า ถ้าเกิดใครทำให้ไม่กล้าหงุดหงิดไม่กล้าต้องมองบนอ่ะ
มองบนนี่มอง
อ่ะเดี๋ยวดูมองป้าติ้ง
เอาเอามอง
ป้ากิ้งทำอะไรกับไม่กล้าไม่กล้ามองบน
ไม่กล้ามองบนใส่บัตติ้งเลย
ไม่กล้ามองบนใส่ป้าติ้งหน่อย ไม่เถอะไม่รู้ว่าลูกใคร
อันนี้ไม่ต้องสอนใช่ไหมอยู่ดีก็เป็นเอง
อืมไม่รู้
โอ้หัวเปียกมาแล้วลูก
อยู่ดีก็มองบนเอง
นี่จะเป็น
โอ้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 
อุ้ยนกกระยาง
มันอยากเดินก็เดินอย่างเงี้ยเหรอ
นกสวยจังเลย มีนกเดินผ่านเดินตัดหน้าเรานะคะ
เขาบอกว่าให้ระวังกระเป๋าว่าลิงมาขโมยกระเป๋าอะไร
ลิงจะขโมย
สีสวยๆไปด้วยกัน
ไปเปล่า
ฮัลโหล
เป้าฮัลโหล
เธอ
ไปแค่ดูนก
อุ้ยมีเพนกวิน exhibition ด้วย
อยากไปดูเหมือนกันนะ
มันมันต้องลงปะเราไม่รู้อะ
ใช่ใช่ต้องลงเราต้องจอดแล้วก็
เอ่อ
อ๋อ
แต่
ลง
จอดแล้วก็
เข้าปะ
แต่ว่า
ลงไปที่ที่ไป
ใช่
เข้าไหม
อ๋อเนี่ยมีลานจอดไฟรถกอล์ฟตรงเนี้ย
แล้ว
อันนี้มันอะไรอ่ะ
นี่ไง
ลานจอดรถไฟฟ้า
เพนกวินเดี๋ยวดูเพนกวินไหม
ก็อยากดูนะ
อ่าเพนกวินเพนกวิน
ไม่จอด
เรามาจอดสถานีแรกแต่เรายังไม่ตัดสินใจเข้านะคะเพราะว่าเราอยากดูพาเหรดแต่พาเหรดรอบต่อไปตั้งบ่ายสองครึ่งแน่
โอ้ยวิ่งไปลงลง
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยพ่อพ่อช่วยด้วยดิ
นี่แม่ก้าเนี่ยมาดูนี่
พ่อยังไม่ช่วย เดี๋ยวต้องข้ามฝั่งก่อนถึงจะช่วยได้
กล้าไปดูกลิ้นกัน โอ้แกให้ออกจากอันนี้ยากมาก
ไปกล้าไปดูกวิน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาขับ
กวิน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 
เดี๋ยวให้ข้างหน้าเลย
ไปลูก อือหือ
กุญแจ
มีแซลลี่มีภูมีอะไรอีก
ระวังนะ
โอ้ยเพนกวิน กินกวินทักกินหน่อยลูกทักกวินหน่อยลูก
ตัวอะไรลูก
ดูพันจิ้นพันจิ้น
มันต้องเย็นมากเลย
พันจิ้นใช่ไหม ใช่พันจิ้นไหมครับ พันจิ้นไหมพันจิ้น
หนูรู้จักเพนกวินไหมลูก ไฮ ไฮกวินกวินสวัสดี เราชื่อเมกานะเออสวัสดีเพนกวินเร็วๆ
สวัสดี สวัสดีจะสวัสดี สวัสดีครับ
เมกาสวัสดีเมกสวัสดีสวัสดีสวัสดี <laughs> ป้าก็พูดไม่ถูกปาลินพันกัน
นก นกไหนไหนไปดูนกตรง
เพนกวินลูก
เพนกวินมา เพนกวินเพนกวิน
อืมเพนกวินเยอะแยะเลย
ไหนไม่กล้าพูดสิตัวอะไรลูก
ตัวนะครับ
กวิน
อุ้ยว่ายน้ำใหญ่เลย ว่ายน้ำใหญ่เลย
ไปดูใต้กระจกเหรอ นี่นี่นี่มาดูกวินดำน้ำเร็วนี่กวินดำน้ำกวินดำน้ำ
ติดตาม
กวินดำน้ำไฮ อุ้ยกวินเล่นด้วยด้วย
ต้องทำเสียงสูงอะไรกันไปก่อน เสียงสูงสูงไม่สูง
<laughs>
นี่
ไม่กล้าดูกวินดำน้ำเร็ว
เออมันเก่งนะมันเล่นแต่คน เหมือนได้ยินเสียงมันนะ
ไม่สิกุย
แล้วมันเล่นตามมือพี่นัทด้วย มันวิ่งตามนิ้วด้วย
วิ น กวินกวินกวิน
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
ไม่พี่นัทฝึกมาวันนี้พี่นัทฝึกมา
เฮ้ยกุยกุย
อ่ารู้จักเพนกวินสวัสดีเพนกวินก่อน
เป็นเป็นเด็กมี
สวัสดีคร
แต่จะกิน
มารยาท
ับ
ไอ้โปโปไอ้นี่ไว้ อ่ะไม่กล้ามองกล้องมองกล้องหนึ่ง
จะเห็นหน้าพวกเราเหรอเราปิดหน้าอะ
สอง ฮะ หนึ่งสองไม่กล้ามองกล้อง
<laughs>
ไม่กล้ามองกล้อง
เลยหนึ่งสอง
ไปลูก ขึ้นรถกันนะคะ
ขึ้นรถไปเธอนั่งหน้ากับพี่นัทไหม
ไป
คงต้องงั้นเธอน่า
ขับรถไปไหนมา
อืม
ได้ยินเสียงปะ
เสียงคือหนักใช่ไหม
ฮะ
ไม่หนัก
อ่า
เธอมีแผนที่แล้วใช่ไหม
ตัวเล็กนิดเดียวนะลูก
เธอคิดว่าไงอ่ะ
พร้อมไหม
ยังฮะ
ครับ
เดี๋ยวไปไหนต่อ
ไม่รู้
ก็
ไม่รู้
ตามแผนที่
เนี่ยมันมีแผนที่อ่ะ
ขับไปเรื่อยๆ
มันก็วนอย่างเดียว
ใช่ไหมครับไม่กล้าไปไหนต่อครับ
ไปแล้วนะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคร
ถามัว่าพร้อมไหมครับโอเคคัรับ
บ คร บเก่งมากครับไอ
เฮ้ย
cardio เหรอลูก
ปิงไอ้มาปิงเนี่ยค่ะ
ฮึบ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 
ไหนอะมองไม่เห็นตัว ที่มันน่าจะอยู่ในเนี้ยแหละนะแต่ว่ามา
เมียแคท เห็นเด็กดูอยู่อ่ะเนี่ย
ขอมือลูก ค่อยๆลง โอ้ยหนู
โอ้
หนูมั่นใจมากเลยลูก
ดู หนูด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 ูความสูงมันด้วยดิโอ้โหดูหัวเปียกเลย
หนู หัวเปียกแล้ว
ใช่เธอถอดหมวกไง
เอาหมวกอยู่เถอะนะ
ไม่ได้ลูกหนูไม่ใช่รถเราลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่รถเราไม่ใช่รถเราไม่ใช่รถเรา
รถเราอยู่นี่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูยีราฟกัน
หนูไปดูราฟกันเถอะ ไปดูราฟกันราฟราฟราฟ
ไปไปดูยีราฟกัน
ไปเลย
ตอนนี้
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ meerkat อันนี้ อันนี้ meerkat
น่ารักอ่ะมัน
อันนี้เมียใคร <laughs> น่ากลัวกว่า meerkat คือเมียใครนี่แหละ <laughs> เฮ้ยไปดู meerkat เถอะ
อ้าวปิง
เอาเอานั่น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 
โอ้ยมีตั้งหลายตัว
โปโปเตมัส Hippopotamus Station ไปแล้วครับ
ของจริงของปลอม
ของปลอมสิวะ
ไม่กล้ามาดูมาดู
จะดูตามขยับ
ฮิปโปลูก
เฮ้ย
หนูก็ขยับ
ฮิปโปอยู่ในนี้ลูก
เฮ้ยของจริง
มันเหมือนของปลอมมากเลย
หนูต้องให้พ่อหนูอุ้มแล้วล่ะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มให้
ค่ะ ไอพ่อแม่แม่ถืออันนี้ให้ หนังมันเงาแวบเลยเนาะ
ไปดูฮิปโปฮิปโปฮิปโปอย่างนี้ฮิปโป
ตายแล้ว
ผิวเนียนไหม
ฮิปโป
เฮ้ยไม่เคยเห็น
โอ
ใช่ไหม้
ไม่กล้าเห็นฮิปโปไหมลูก
ฮิปโปป่ะ โปโปเรียกเรียกโปโป
ฮิปโปโป
อ่าเรียกเขาเรียกเขาไม่กล้าโปโป
ฮิปโปโป
โปโป
โปโปไม่กล้าเรียก เขาจะได้ลืมตามอง
โปโปหลับอยู่
นึกว่าของปลอม
ไม่กล้าเรียกโปโป
โปโปลูก
โปโปโปลูกต้องเรียกโปโป
โปโป
เออ ไม่กล้าเรียกเขาดีๆลูกโปโปครับ โปโปครับดิ โปโปครับ
โปโปครับ
มาครับ
หาโปโปไหมครับ
หย่อนเบก้าลงไปหาโปโปเลยครับ
ไปไหมลงไหม
มัน
กลัวกลัวกลัว
ยันยันยันไว้ยันไว้
ไปไหมไปไปเข้าไปเข้าไป
พ่ออย่าแกล้งหนู
กลัวเป็น
โอ้ยแผ่นหลัง
เมื่อกี้มันขึ้นมาแป๊บหนึ่ง
เหรอฮิปโป ฮิปโปทางนี้ตัวใหญ่มาก
ไหนไหน ไปดูตัวใหญ่ไป
ฮะ นี่เดินเป็นไอ้นี่เลย ผู้นำแอโรบิก
โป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 
เราได้ยินเขาพูดว่ารถไหม
อ๋อนั่นไงนั่นไงตัวนั้นจริงด้วย
โปโปลูก
โคตรใหญ่เลย
เห็นไหมบอกว่าเป็นหินเหรอนี่มันฮิปโป
นี่ไม่กล้าตัวนี้
โอ้
โอ้โห
อันไหนตัวนั้นใหญ่กว่าอีกเหรอโอ้
ไม่กล้าเห็นเปล่าตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ใหญ่กว่าข้างในแล้วนะ
ไอ้นี่เหมือนตายแล้วอะแก
ตัวไม่ต้องหายใจเลย
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The signals on the bus go blink, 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 blink.
มัน
The signals on the bus go
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น
อ่ะขึ้นรถเลยลูก หนูขับเลยไม่กล้าขับไปเลยลูกอ้าว
สวนสัตว์
ไม่โอ้หัวหัวหัวลูกหัวลูกหัวลูก โอ้โหสุดยอดไปเลย
ไม่แกดูตัวเล็กดิ
ไม่สนเลยพ่อตอนนี้สนรถอย่างเดียว
เอาน้ำไหม ซื้อให้
น้ำไม่กล้าเอากินน้ำกันไหมคะทุกคนเอา
รถส่วนตัว เอาอะไรบ้างอ่ะ
น้ำเปล่าหรือว่าน้ำโค้กอะไร
กินน้ำโค้ก
ตกใจเห็นหน้าลุงกำลังจะปีนขึ้นไปขับตกใจเห็นหน้าลุง
ไม่แกพี่นัทอ่ะ ไม่เอาครับผม
หนูตกใจเห็นหน้าลุงเหรอลูกหนูกะว่าหนูขับเต็มที่แล้วนะ ว้าว จีราฟ จีราฟตัวใหญ่ยักษ์
พอดีมันใกล้ชิดกว่านี้
ลาบลาบลูกมาดูยีราฟ ยีราฟตัวสูงสูงอ่ะลูก อ่าไม่สนอยากมาทางนี้อ่าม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 า
มันร้อนนะลูกจริงเหรอลูก เอาจริงเหรอลูกมันร้อนนะลูก ก็ได้ well
ลาบ ลาบลูก
ยีราฟ
เอาเอาเรียกเสียงเรียก
อ๋อเสียงของแม็กก้าเองเหรอ
หนูหมวกหล่นนะลูก
ลาบลูกลาบ
ราฟครับ
ลาบครับ
ครับครับเรียกน้ำมาหน่อย
สวัสดีลาบยังลูก
นี่แล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรลูก กวาง
สาวสาวลูกไม่มีอะไร สาวสาว
<laughs>
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
กล้าเคยเห็นช้างหรือเปล่า
จมูกยาวๆเลยเยอะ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 ใช่ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะ
น้องช้าง
คู่เมืองของบ้านเราเนี่ยแหละลูกเนาะ
เฮ้ยอันนี้เป็นลูกช้าง
ทูสิทูแม่ทูครับ
มีไฟอยู่ด้วย
ขอบคุณที่สร้างสิ่งธรรมชาติให้เนาะ
ไม่มีของกินอ่ะ
เห็นไหมอันนี้เรียกว่าอะไร
เขาคงคิดว่าเราจะมาให้ของกิน
งวง
ของกินเขาเอาให้ที่ไหนเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ให้แล้วใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าตามปกติเออใช่เพราะตามปกติคงมีคนให้
ช้าง แล้วหนูเห็นนั่นเปล่า ควายตัวแดงๆ
มีควายอยู่ในกรงช้างด้วย
ช้างช้างช้าง
ช้าง
แล้วเขาก็มายืนให้เราดูอยู่นั่นนะ
เขาคิดว่ามีของกินไงใช่ดิ
ช้าง
สงสารอ่ะ ไม่มีอะไรให้กิน พอยัง
สองนิ้ว
ไปไหม
สองนิ้ว
สองนิ้ว ปองแปงชูสองนิ้วนี่สองนิ้ว
<laughs> สองนิ้ว เอ๊
เห็นไหมสองนิ้วคืออันนี้ลูกสองนิ้วคืออย่างนี้นะปองแปงชูสองนิ้วไง
ะ <laughs> ป่ะ
เก่งจังปองแปงนั่งคาซีทใช่ไหม
เก่งกา บนไหม นี่ไง ตามลูกศรอ่ะ
อุปถัมภ์สัตว์ป่า
เอออย่างนั้นแหละ
อ๋อตรงนี้อ่ะ
ลูก
อ่ะ
แมกก้าแมกก้าลงนี้
ทำบุญ หยอดเหรียญไหมคะ อ่ะหยอดไป
อ่ะใส่ไปนี่ครับนี่นี่สิใส่นี่ใส่
อ่ะป้ากุ๋ยบอก
<laughs> ใส่รูสิ
นี่
มันมีช่องลูกดูป้ากุ๋ยบอกป้ากุ๋ย
ลูก
อ่ะใส่นี่ครับใส่นี้เอ
บอกว่าไง ให้ใส่ไปในช่องลูก
อ่
อ
อีกนิดนึงลูก
า
มือเขายังไม่นิ้วยังไม่
เออ
อีกนิดนึงลูก อีกนิดนึงสิ เอาเข้าไปในนี้ อย่างเงี้ย อ่ะ หนูลองทำดูนะจ้ะปล่อย
เก่งจังเลยลูก
เย
อู้อู้
้ไป
อ่
อู้อู้ไปไหน
ไหนนะ
า
แล้วอาหารสัตว์
อาหารสัตว์
อ่า ขอบคุณป้ากุ๋ยครับป้ากุ๋ยให้ตังค์หนูเมื่อกี้ ขอบคุณป้ากุ๋ยก่อน ก็ขอบคุณป้ากุ๋ย ขอบคุณครับจ้ะ
ไปดูช้างไปไม่กล้าล้างมือไหมน้องๆจอดหน่อยค่ะ
ไปไหนดีคะ
เออ
เป็นไงช้างลูก
อยากไปดูชวาลฟสกี้
คืออะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยทำไมเหมือนเป็น
น้ำเหรอลูกอ่าเดี๋ยว
ทำไมมีรอยอะไร
น้ำน้ำอ่ะเดี๋ยวแม่ถือให้
เหมือนเป็นรอยเท้าอย่างเงี้ยก็ไม่รู้
อ่ะมี มีคนมาเหยียบเหรอ รอยเท้าก้าไง
อ๋อรอยเท้าไม่กล้าเออใช่
อืม
มาแล้วนะ
อะไรครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ขอโทษครับขอโทษว้าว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 
โอ้โน่นหมีหมีนั่นน่ะ
โอ้ยอย่าเสียง
หมี
หนูเห็นหมีไหมลูก
ดังนะ ไม่กล้าไม่กล้าหมี
ไม่กล้าเห็นหมีไหมมาปี้เห็นหมีเปล่า
เห็นหมี
กล้าเห็นหมีไหมลูก
ก็จะให้หมีมาเอาลูกเราไปนะ
<laughs> bye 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 หมี
ก็จะได้เป็นเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
bye bye คุณหมี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ใครมา
อะไรมา
มาแล้วมาแล้ว
หมีขอเหรอ
เออเออ
ไหนอ่ะ น้องหมีขอ
ถ่ายหรือยังยังยัง
เฮ้ยเขามองกล้องด้วย
น้องกีนั่งตรงนี้ลูก
ไปแล้ว
เขาไปแล้วเหรอ
อันนี้หมีขอ อันนี้อะไร ลิงขอ เขาบอกมีตัวนาคด้วยเหรอ
ไป เคี้ยวไม่ได้ ไป ไปแล้ว
ระวังกระติกน้ำด้วยเนาะ
ไปแล้ว ถ้าจะออก โอ้รักจริงแล้ว
ยีราฟ
นี่เด็กนี่อะไร
ยังได้อีกชั่วโมงนึง
มีอะไรอ่ะอ๋อเสือเสือไม่ใช่นี่
โอ้ยเสือเลยสิงโต
เอาสิ
พ่อมั่ว พ่อมั่ว
สิงโตก็ได้ครับ
นี่มันสิงโต
โอ้ยสวยจัง ไม่
แค่
อุ้ย
ใกล้
สิงโต
สวยมาก
สิงโต ไล
ว้าวเห็นไหมเห็นสิงโตไหมน่ะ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 
Lion
ปลาทานเทียบเลย
เดี๋ยว ให้ให้ให้เสือจับปลากินเหรอ
ทำไมมันเอียงเอียง
นู่นเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน โอ้ยเสือ กกอซูมเสือให้หน่อย <laughs> เสือนั่นน่ะ
เพื่อมันดูมันหิวลูกอ่ะ มันจะกิน
<laughs> กล้าดูเสือลูก ดูแววตาเสือสิลูก
มันมองเราดิ เห็นไหมเห็นไหม
เมก้า เมก้าครับ
ไม่กล้ามาตึงแบบ
ลายสวยจัง
เมก้า bye bye เสือแล้ว
ไปไปเสือยัง
bye bye เสือแล้วลูก bye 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 ครับ
มันจะร้อนไหมเนาะ
ส่งจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
เสือ ส่งจุ๊บพี่เสือด้วย โอเค bye bye แล้วไปกันเถอะ
<laughs>
ไปกันต่อนะครับแซลลี่และหมีภูอยู่ในตัวเดียวกัน
ไปไป
มาดูโคอาล่าเร็ว
เย็นเหรอพี่
เย็น
โอเค
แอร์เลยจ้ะ come on
รอแบบนี้มานาน
โค อาล่า
เอาไปเลย
โค
ว้า
อาล่า
โอ้เยี่ยมเลย
ว้าวมาทางนี้เลยลูก
เอาเข้าไปลูก
เอาไปว่าข้างในมันเย็นหมดเลยอะดีเนี่ย
ใช่
ตั้งแต่แค่นี้มันข้างในไม่เย็น
หนูมาดูโคอาล่าเร็ว
ไหนอะไม่เห็น
ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
สักอย่าง
อ่ะเราไปดูนี่นี่
อยู่นี่ลูก
ไหนมีคนมีมีไอ้นี่ด้วยนะ มีพัดลม
อ๋อนี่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  ในการนี่
ไม่กล้าเห็นโคอาล่าไหมลูก
นี่เห็นไหม
หมี
จิงโจ้ไม่ใช่
หมีลูก
<laughs> ไม่ใช่ลูก
หมี
โคล่า
โคอาล่าลูก
โคล่าอยากน่าจะมีแพนด้าเนอะ
หมีโคล่า ไหนน้ำไม่มีน้ำมีแต่หมีข้างบนป่ะมัน นอนตับประงก
มันหลับลูก เมื่อกี้มันลุกขึ้นมาเกาขา หลับแล้วอ่ะ เพราะหมีโคหมีโคอาล่านอนประมาณสิบสิบกว่าชั่วโมงต่อวัน
มันนอนสับ
โคอาล่า โคอาล่า
ไม่ใช่จิงโจ้ลูกโคล่า
ไม่ใช่จิงโจ้ลูก
โคล่า
โคอาล่า
อันนั้นมันตัวแม่มั้งเย็นสบาย
อือหือสามตัวเลยอ่ะ
ตัวแม่
มีชน
นอนด้วย
เรา
มีชนชั้นสูง
ไม่มันก็เปิดประตูเองได้เดี๋ยวมันบอกเอ้ย อยากเจออากาศ
หนูเห็นไหมลูก หนูดูดูหนูดูนู่นลูก
ไอ้ก้า
กอดป้ากุยไว้
มือใครเกาะ
น่ารักว่ะ
มันเกาหลังให้ไง
พ่อ
อุ้ยจิงโจ้ลูก
มันมีจิงโจ้จิงโจ้ นี่จิงโจ้
จิงโจ้น้อย
ทำไมลิงมันเต็มไปหมดเลยวะ
ลิงนี่ไปทุกที่
เนอะ
จิงโจ้เนาะไหนดูนี่
มันเป็นลิงป่า
โอ้มดมดมด
เนี่ยหรอจิงโจ้หน้าตามันแบบ
มันเป็นลิงป่า
ดูไม่เป็นจิงโจ้เลยอะ
จิงโจ้
จิงโจ้ในเป็นตัว
จิงโจ้หน้าตาเป็นไง
มันต้องหน้าตาน่ารักกว่านี้มันต้องหน้าตาเหมือนหน้ากากจิงโจ้อะ
ดูสิดูสิมันมีลูกอยู่ในถุงหน้าท้องด้วย
ที่เปิดมาเป็น
ไหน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 
เออ
นั่นไงนั่นไงดูดิ
อ่า เฮ้ยมันเปิดมากเลยเนอะจริงๆมันวิ่งมาหาเราก็ได้เนอะ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมันมีเลื้อยออกมาด้วยอะพี่
มันไม่ได้เลื้อยมันไม่ใช่งู
เข้าไปข้างใน
แล้วเอ้ยมัน
<laughs> เห็นจิงโจ้ไหมลูก
มันเอาหัวเข้าไปก่อนเห็นปะ
เออ
จิงโจ้
อ่ะหนูเข้าไปเลย
จิงโจ้
ชัดจัง
จิงโจ้อีกทีลูก
หนูหนูอุ้ยจิงโจ้
จิงโจ้
นี่ตัวนี้มันกระโดดแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ลูก
ไม่กล้าเรียกเขาโอ้โหดูไข่มันดิลูกห้อยซะลูก
เดี๋ยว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 อีแม่
ฮะจิงโจ้ลูกจิงโจ้
จิงโจ้ลูกจิงโจ้จิงโจ้
จิงโจ้ไหมจะลงไหม
เขาพูดว่าลงเขาอยาก
ตัวใหญ่ไหม
ลงเหรอ
ลง
ตัวใหญ่ไหมอยากลงแล้วเหรอ
ลงลงจะมองเห็นไหมมันยืนนี่น่ะ
หนูอยากลงไปในกรงจิงโจ้เหรอ
ดูท่าแล้ว
วิตรงนู้นเห็นกวางดาว
น่ารักว่ะ
จิงโจ้
เฮ้ยหางจิงโจ้มันเหมือนขาเลยนะมัน
เอ้า
ไม่ใช่มันมีไข่อยู่ในข้างในอะ
ฉันว่ามันแข็งนะ
ไม่ใช่ที่หางมันอะ
ฉันว่ามันมีแรงในการผลักให้มันลุกขึ้นได้ด้วยนะ
เออเหมือนมันเหมือนเหมือนเป็นเป็นขาหนึ่งอันเลยอะ เห็นปะ
ฉี่เหรอหรืออะไรจะทำอะไรอ่ะ
ไหนอะตัวไหนอะ
จิงโจ้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไอตัวใหญ่ป่ะมีหางป่ะแล้วหางมันใช้แค่
อ่า
หางมันดูแข็งแรงมากเลยเห็นไหมเห็นไหมเออเออมันใช้
ขาป่ะ เห็นป่ะอันอันอันพื้นอะ
ก็เขาบอกว่าระวังมันดีดนะเพราะว่ามันดีด
เป็นขาที่ห้าได้
ใครบอก
ที่ดูนี่ข่าวอะ
อันนี้เราไม่ได้เข้าไป
อ๋อ
ดูข่าวที่
ใกล้เขาเขาคงไม่ดีดเราถึงนี่หรอก
เฮ้ยแต่ว่าที่ออสเตรเลียกับพวกนี้ที่เป็นจิงโจ้ที่บอกว่า
เออ ดีดเตะ
เป็นแบบเออเป็นอันธพาลเลยอ่ะ
อันนี้เรียกอะไรนะลูก
เออ
เมก้า
แต่ว่าไม่ได้น่ารัก
เมก้าอันนี้เรียกอะไรนะครับ
ที่เราคิดอะไร
นี่ตัวอะไร
ใช
อย่างเงี้ย
่
จิงโจ
ไหนมาตัวตัวอะไรมา
้
คือเหมือนกับเอาขาสองขาแล้ว
บอกป้าปิ้งดิเมื่อกี้ตัวอะไรนะ
ตัวนี้
ก็ถีบนู่นเป็นทำนู่นทำ
โจ้
โจ
นี่
โจ้จริง
โจจริง
จิงโจ้โจ้จริงๆ
ว่าอะไรถ้ามี
มาค่ะ
ปูอิน
ไปตามไปตามไป
มา
ไอ้แกตามเข้าไปเลย
มี
เป็นแอร์ไหมเป็นแอร์ไหม
ไอ้แกตามเข้าไปตรงนู้น
ไม่มีจ้ะ open air จ้ะ
ไม่แอร์ อ๋อนก
เดี๋ยวกลับไปนอนตรง
มาลูก
เต่าจมูกหมู
หูอย่าจับลูก
เอาไปแกไปดูนกไปดูนก
เหยื่อกล้วยลูก
ไป
ไหนอะเต่าจมูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ย
เปล่าเปล่า
นึกว่าโดน
โดน
น่าจะโดน
เต่าจะ เต่าจมูกหมู
นึกว่าโดน
สรุปเป็นเต่าหรือหมูวะเนี่ย
ไหนเต่า
เขาบอกเต่าจมูกหมู
โอ้โหอ๋อนี่ไงเต่าอยู่
เอาปลามาเอง
เต่าจมูกหมู
นี่
จับปลาไปเลยไหมเดี๋ยวไปที่ร้านอาหารแล้วก็บอกเขาเอาปลามาเอง
อ่าได้ได้ ไหนอ่ะ
อุ้ยปลาจมูกเป็นไง
เหมือนหมู
เอากล้องจุ่มไปดิติ้งจะได้เห็นชัด
เอามือถือจุ่มลงไปด้วยเปล่า
อ้าวรีบไปไหนอ่ะ
นำเลยลูกเห็นตัวอะไรนำเลย
<laughs> เอาไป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 
ไปไม่กล้าตามไปเลย
จำนะลูก
อันนี้อันนี้
แม่พูดว่าไอ้หยา
ไอ้หยา
ๆโอ้ยอยากทำแบบอยากแต่งอย่างเงี้ย
ไปไปไป
อยากทำอะไรนะ
อุ้ยกวางน้อยอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย
ตกใจ ติ้งบอกอยากแต่งงานอย่างนี้
ไปได้ <laughs>
ไม่กล้ามีคนมาแย่งหนูขี่รถอ่ะ
มีของบนรถปะ
นี่อะไรลูก
ไม่กล้าแม่อยู่นู่นไม่กล้า
ปักษาวิทยา กรงนกใหญ่
กรุณาเหยียบน้ำ
กรุณาเลยนะ
เหยียบน้ำฆ่าเชื้อ
โอ้ ไปเลย
นกเอี้ยงละ
นี่ไง ติ้งมีหนึ่งตัว
ชี้ชี้ชี้ ป่าลูก
มีนกเต็มไปหมดเลยไหมก้า
เดินเลยลูก
นก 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 bird แต่ไม่รู้ bird อะไร
โอ้ยสีสวยมากเลยลูก
สวยจังเลย
ไม่ค่อยมีนกนะ
เต็มไปหมดนี่
นกไป
อ่าหนูเดินเลยลูก
อะไร
ฮัลโหลนก
ไม่กล้าไม่ปีนไปครับ อยู่แค่ส่วนของเรา นกเอี้ยงสาลิกา นกเอี้ยงหัวสีทอง
เดินตามพ่อไปลูก
ไปไปไม่กล้าตามพ่อไป มา
ดูตัวนี้ดิ ไว้ผมยาว
อะไรคะ
ตัวนี้ผมมันยาว
ผิดระเบียบเปล่า
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไม่กล้า จับมั่วตัวน่ะ เดี๋ยวค่อยเช็ดมือแล้วกัน เฮ้ยนก
อุ๊ยนก
โหไม่กล้า มันเชื่องอะเนี่ย หยิบอาหาร
โอ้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 
โอ้ตัวนี้ผมยาวจริงด้วยไม่กล้านกผมยาว
การลืม โอ้ร้านตัดผมปิด
นก เปิดช่วง
ช่วงโควิดเหรอ
ช่วงโควิด
อันนี้มันแบบชื้นๆดีเนาะเย็นๆชื้น
อืม นู่น
ไม่กล้าเล่นน้ำตกไหม
เล็กเล็กติ้งนี่ติ้งติ้ง
ปิ้ง
นี่
ๆแหมเรียกฟางเสียงดังมาก
ปิ้ง เรียกกุยดิ
สวย
เดี๋ยว
สวย
เขียวเขียว
หัวเปียกหมดเลยลูก
ไปอ่ะ
ไปทางออกทางนี้ลูก
ปลาปลาปลาออก
ทางนู้นจ้า
ปลาพ่อพาออกหน่อย
ออกทางนู้นลูก ออกทางนู้นลูก
อาร์ตี้ออกทางนู้น
ว้า
เอ้ยผีเสื้อ
ยไม่กล้าผีเสื้อ ผีเสื้อ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่กล้าผีเสื้อ เห็นเปล่า เห็นเปล่า
ไปไหนแล้วนะ
อยู่นี่แล้วลูก
ไม่กล้าไม่กล้าตามกรไปไม่กล้า
มานั่งเปล่านั่งพักก่อน
หัวเปียก
ไม่กล้าผีเสื้อไม่กล้า
ร้อนไหมลูก
กลับแล้วเอาแม่กิน
<laughs>
ฮะ
ทางออกลูก
ป้าป้าพ่อ
อ่ะ
เดี๋ยวให้ป้าป้าเขาล้างมือ
ไป
พ่อล้างก่อนก็ได้
ล้างมือที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ่าล้างมือ อ่ะไม่กล้ามาก่อนแล้วนะพี่เราเอานี่
ป่ะป่ะ
โดนนี่น็อกเลยนะ
ไป วาง
กวางลูกลงไปเล่นกับมันไหม
วางครับ
ลงลงไปลูบมันไหม แหมไอเด็กอือหือ
ไปละ
เรียกเขากวางครับ
วางครับ
กวางครับสิพูดเพราะๆสิกวางครับ
โอ้
อุ้ย
ครับ กวางครับ กวางครับพูดเพราะๆพี่กวางครับ โอ้ยเฮ้ย
จะลงเหรอลูก
เอาจริงเหรอลูก
ไปแล้วเว้ย
ระวังมันเอาข้าไปนะ
มันไม่
คาบลูกเหรอ
คาบเชือก
กวางครับ
กวางครับแล้วไงอ่ะไม่กล้า
กวาง
แล้วมันทำอะไรอ่ะมันกินอะไร
กวางกินอะไรอยู่อะลูก
เออข้างบนมันก็มีของกินนะ
เอาหนูจะไปไหนแล้วลูกกวางอยู่นี่อ่ะ
อ่ะไหนหนูจะเล่นกับกวางครับไงหนูหันมาหาพี่กวางครับก่อน
อุ้ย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 
ขึ้นมาลุกขึ้นมา
ไปดึง
ขึ้นมาขึ้นมาลูก
โอเค
เก่งมาก
ควายครับ
มันไม่กัดใช่ป่าวะ
ควายครับไม่กัด
ไม่กัดหรอก
เจ็บไหมลูกปัดมือหน่อยลูกปัดมือปัดมือเจ็บไหมเดี๋ยวแม่ล้างมือให้
เช็ดมือเร็วลูก
มันต้องเจ็บแล้วลูก แต่เดี๋ยวล้างมือเดี๋ยวก็หายเนาะ
ผมเป็นเส้นๆเปียกๆเขาเข้าเวทปะ